ของทางฝั่งไทยละเอาลงมาเตือนนะ และก็คือมีคนลาวอ่านภาษาลาวคือจิแม่นอ่านภาษาลาวบ่แตกอ่านภาษาลาวบ่ฮู้เรื่องนะ ฟ้าวไปคอมเมนต์ว่า คนไทยเขาว่า มีเงินซื้อรถราคาเป็นล้านล้านบาทพุ่นนะแต่ว่าสันดานบ่ฮอดสลึงอันนี้ฮะ อย่าเก่งอยู่ประเทศ ขอบอกตรงๆย่านเจอเจ้าถิ่นสิเป็นศพกลับมาเพิ่นเว้ยเนี่ย เมื่อนี้หันได้เกิดดราม่าขึ้นแล้วก็ กับคนที่อคติกับประเทศไทยพอได้ยินคำว่า ไทยนะหูตั้งหูพี่นะ ฟ้าวคอมเมนต์ย่านไม่ได้คอมเมนต์นะ บ่เบิ่งสว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นอยู่ฝ่ายใดนะอยู่ฝั่งไทยหรือว่าอยู่ฝั่งลาวนะ พอดีเมื่อวานนี้เนาะเป็นเมื่อที่คนลาวเกือบว่าครึ่งประเทศหลั่งไหลเข้าไปในประเทศไทยนะ และก็ได้มีคนลาวนะนะเอารถขึ้นไปจอดบนฟุตบาทของทางฝั่งไทยอยู่ที่หนองคายเนาะและก็ได้มีเพจเป็นหนึ่งเราเอาไปลงนะ เราเขียนว่าในเมื่อคนลาวผู้นี้ผู้เฮียนน้อยคิดว่าตัวเองมีเงินเลยบ่สนไผคิดว่าเอ็ดแนวเลอก็ได้แบบอยู่ประเทศลาวก็คือว่า อ่าเฮ็ดแนวใดก็ได้คือกับอยู่ประเทศลาวแต่ว่าเราเขียนเป็นภาษาเมยนะ คิดว่าเอ็ดแนวเลอก็ได้แบบอยู่ประเทศลาวหรอวะ นี่แม่นหนองคายประเทศไทยเนอร์วะสมแล้วที่เขาเอาลงประจานก็คือน่าจะมีเพจของทางฝั่งไทยละเอาลงมาเตือนนะและก็คือมีคนลาวอ่านภาษาลาวคือจิแม่นอ่านภาษาลาวบ่แตกอ่านภาษาลาวบ่ฮู้เรื่องนะ ฟ้าวไปคอมเมนต์ว่า คนไทยเขาว่า มีเงินซื้อรถราคาเป็นล้านล้านบาทพุ่นนะ แต่ว่าสันดานบ่ฮอดสลึงอันนี้ฮะ อย่าเก่งอยู่ประเทศ ขอบอกตรงๆย่านเจอเจ้าถิ่นสิเป็นศพกลับมาเพิ่นเว้ยเนี่ยเพิ่นคิดว่าคนไทยหัน เก่ง หาเรื่องนะ คืออันนี้นะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเขา อ่านภาษาลาวคือจิอ่านภาษาลาวบ่ฮู้เรื่องเนาะ คือเรื่องมันเกิดขึ้นอยู่ฝั่งไทยบ่ได้เกิดขึ้นอยู่ฝั่งลาวคนลาวเอารถไปนะบ่อนจอดรถเขาก็มีให้อยู่ไปหาที่มองจอดรถแต่นี่กลับขับรถขึ้นไปนะ บนฟุตบาทเฮ็ดปานคนที่มีเงินซื้อรถแต่ว่า บ่ฮู้จักกฎหมายกฎจราจรนะคืออยู่ประเทศลาวนี่จอดมองใดก็จอดได้ตามสบายอยากเลี้ยวมองใดก็เลี้ยวตามสบายเนาะอยากขับความไวเท่าใดก็ขับไปหรือว่าอยากเร่งความไวอยากผ่อนความไวเท่าใดก็เฮ็ดไปเขาบ่ได้ฮู้กฎหมายกฎจราจรว่ามองนี่ห้ามจอดมองนี่บ่ห้ามจอดนะ แล้วก็รถนี่นะ คือเขาบ่เบิ่งดีๆก่อนคอมเมนต์ว่านี่นะรถนี่เป็นรถของคนลาวนะ ที่จอดอยู่บนฟุตบาททางฝั่งไทยนะ มันผิดกฎจราจร มันผิดกฎหมายประเทศเขานะ อยากเห็นคนลาวหั่นนะอ่านภาษาลาวให้แตกกว่านี้แน่เนาะเพราะบางเทื่อหัน เห็นขึ้นชื่อแต่ว่าไทยนะ เห็นตัวเดียวอะ อ่านรัวๆรวมๆเห็นคำว่าไทยในคนที่มีอคติก็เฝ้า คอมเมนต์ใส่เขารัวๆนะ ใจเย็นๆนะอ่านให้มันครบทุกบรรทัดแล้วค่อยคอมเมนต์ก็ได้เด้อเพราะเราเขียนก็บ่ได้เขียนยาวนะ พวกเจ้ามีเงินซื้อรถ แต่พวกเจ้าบ่มีปัญญาไปเรียนกฎจราจรเลยบ่ฮู้ซ้ำว่า ฟุตบาทนั่นเขาให้เฉพาะคนที่ย่างนะ เขาบ่ได้ให้ อ่า เจ้าขึ้นมาจอดรถไว้เทิงนี่ มองจอดรถใหญ่ของแต่ละประเทศนะเขาอ่าถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ห้างนะ เขาก็มีให้จอดอยู่นะแต่ถ้าเกิดว่า เจ้าจะจอดเข้ามาซื้อเครื่องในตะลงตลาด เขาก็มีให้บ่อนจอดรถใหญ่อยู่นะ เจ้าไปหาหมองจอดรถ หรือว่าเจ้าจะมาจอดซื้ออ่าเครื่องในห้างค้าอยู่ตัวหน้าห้างค้าเขาก็มีให้จอดอยู่ ถ้าเกิดว่ามันบ่ว่าง เจ้าก็ขับรถวนไปหาจอดหมองอื่นก็ได้บ่จำเป็นต้องมา จอดบนฟุตบาทในนายเบิ่งว่า บ่ฮู้จัก กฎหมายก็คือว่าแหละ คนลาวส่วนหลายนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์บ่ได้ฮู้จักกฎจราจร ใบขับขี่ซื้อเอา ซื้อจ้างเอาเลยบ่ฮู้ซ้ำว่า นี่ หม้องใดควรจอดหม้องใดบ่ควรจอดนะ รถก็รถตู้เลยซื้อมากับแพงจิแม่น ขาดความรู้ในการ เฮ็ดตามใจตัวเองนะ เพราะว่าประเทศลาวจอดใส่ก็ได้ตามใจตัวเองนะ เพราะบ่ได้มีป้ายห้ามจอด ถึงมีป้ายห้ามจอดเขาก็บ่ได้สนใจดอกนะอยากจอดนี่อ่าไปตลาดจอดจุ๊บใส่หน้าตลาดแล้วก็แล้วจักเขาห้ามบ่ห้ามบ่จักนะ เพราะว่ากฎจราจรประเทศลาวเขาบ่ได้เคร่งครัดคือกับประเทศไทยนะ ฟุตบาท เขามีเอาไว้ให้คนย่างผ่าน ฟุตบาทเขาเอาไว้ให้คนย่างเพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ มันบ่ได้ มีไว้ให้คนที่ว่าขับรถขึ้นมาจอด อันนี้แหละนะ เข้าบ้านเขาเมืองเขาควรเบิ่งสภาพบ้านเขาเขาจอดบ่รถข้างๆก็เห็นอยู่รถข้างๆก็จอดอยู่ทางใต้พุ่นเขาบ่ได้ขึ้นมาบนฟุตบาทซ้ำนะ รถประเทศเขา ควรศึกษากฎจราจรทุกประเทศที่ไปแน่นะบ่แม่นจะเอาแต่ว่าตามใจเอาแต่กฎจราจรประเทศตัวเองจะไปใส่กับประเทศเขาอันบ่ได้เด้อนะ ทุกประเทศเขามีกฎจราจรไว้ให้อยู่นะควรอ่านอ่านมันก็บ่ได้แตกต่างกันอย่างหลายเด้อันกฎจราจรทางฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือว่า ทั่วโลกนะ ป้ายทุกป้ายแทบจะบ่ แตกต่างกันอย่างหลายซ้ำนะ ถ้าอยู่ต่างประเทศเขาก็เออจิมีบอกว่าอ่าม่องนี่จอดได้ อ่ามื้อนี้จอดได้มื้อนั้นจอดบ่ได้นะ แต่ถ้าอยู่ไทยลาวกฎหมายมันคล้ายๆกันเนาะ คำว่าห้ามจอดกับบนฟุตบาทเขาก็มีป้ายบอกอยู่นะ คำว่าฟุตบาทเนาะย้ำว่าฟุตบาท สมองนี่คิดออกเลยว่าเฮ็ดให้คนย่างคนเที่ยวนะ มันเป็นอัตโนมัติก็ได้มันบ่จำเป็นต้องคิดอีหยังหลายนะ มันเป็นทาง ที่เขาเอาไว้ให้คนย่างเข็นข้อเข็นของแล้วคนย่างผ่าน มันบ่ได้เอาไว้ให้เจ้ามาจอดรถ ขี้คร้านมักง่ายมักสบายแต่โซสันดาน ใส่คนชาติอื่นเขาเฮ็ดให้เขารู้ว่าคนลาวขาดการศึกษาแฮง ขาดความรู้ความ อ่าขาดความรู้กฎจราจรนะ ลองไปหาที่หม้องจอดรถกว่านี้นะดีๆกว่านี้ เพราะว่าชาติอื่นเขาบ่มีไผเฮ็ดมาจอดรถใหญ่ใส่บนฟุตบาทนะ เดี๋ยวถึกล็อกล้อเอา คือเกิดว่าถึกล็อกล้อหรือถึกหยังจิมาโวยวายตามทีหลังเลยอันนี้ใส่คนพวกนี้นะจิมาโวยวายว่าเออจอดแป๊บเดียวนะไปซื้อนั่นซื้อนี่ คือเขา แป๊บเดียวบ่แป๊บเดียวมันบ่ได้เป็นปัญหาเด้อถ้าเกิดว่าเขาล็อกล้อมานะ หรือบอกก็ถ้าเจอประเทศที่เขาเคร่งครัดหน่อยนึงเขาก็ยกรถคันนี้ไปเลยแหละนะไปโรงพักพุ่นแหละนะ แล้วจิมาโวยวายนะ แฮ่งมีอคติกับเขาอยู่ปานนั้นนะ คันเขาใส่กฎหมายมันเคร่งครัดแบบ จริงจังก็บ่มัก ให้ฮู้กฎจราจรบ้านเขาแน่เด้อนะ ซื้อหนังสือกฎจราจรมาอ่านก็ได้เนาะ ภาษาไทยคนลาวก็อ่านได้ ก่อนจะขับรถเข้าไปในประเทศไทยควรศึกษาดีๆนะ หลายคนมาเฮ็ดผิดนะพอเขา เอาลงแล้วก็หาว่า พอเขาเอาลงเตือนก็หาว่าเขาเอามาประจานนะ คันเขาบ่บอกบ่สอนก็บ่ฮู้ซ้ำว่าหม้องใดห้ามจอดหม้องใดบ่ห้ามจอด เพราะประเทศลาวเอาแต่ตามใจตัวเอง อยากจอดหม้องใดก็จอดนะ ซี่แหละ